วันนี้กะสิไปลัดเฒ่าคือเก่าลองลุ้นเป็น AP สุดท้ายมื้อน,นี้วาสิมานหรือบ่มานจังได๋กะไปลองไปลุ้นนำกันมีทางกับดักนูนะบได้อย่างนึงกะได้อย่างนึง,ง,นงเพราะว่าเฮาสิไปลัดเฒ่าแล้วกะยามกับดักนูมือน,นี้สิตามก่ฮอกทุกเส้นทางได้ยึนเชียงไยกยูันเ,เพราะว่ามันเลือกกินลายต้นนะมันมีต้นมลายแบบมันสามารถเลือกกินมันไปทางดมันกกินอยู่หันฉะนั้น,นเฮาได้ยนเียงอยู่ไสเฮากแลนตันเพราะว่า บอที่มันหองนะก็คือมีหมอกใหม่สมพอทิว่าอันก็หอกมันหมอกเมื่อ,อวานนี้มันอากาศมันเปลี่ยนนะเมื่อวานนี้ตอนเะช้าแบบนี้น้ำหมอกบุกคุมแบบหน้าแน่นแต่เมื่อนี้นะ่ะมีลมเล็กน้อยนะเลยบบมีน้ำหมอกบ่มีอย่างที่ก็หอกอันสิปเปลี่ยนตามอากาศคือกัน,กนมันบอกเอาไปเลยพี่น้องว่าระยะห่าง เดากายกน,นึงสบายดีเด็กอกินบางไห้ด้แจ่ยิง่มสาวสา้เป้าห้องเธอเอออมอมนี่ครับบุข้ามาจะเกืเอบันีีจะชิจ้ำกับบ่ะจะันจจำคกับค่ยชิพหารัดชิพาเลาะตั้งลำนาพาแต่หมดเลยยำถาดเนีย่ยยำถาดเลยกันลงถา่ายพุ่นก็นได้โอเคโอเค ลองไปนําตําเชียงนกบนี้ตั้งแต่มื้อเช้านี้ฮักก็เห็นกอง2ตัวตัวนึงยิงบ่ทันครับยิงได้ตัวที่2ตัวนึงยิงบ่ทันมันแล่นไปตัวที่2เข้ามาเห็นยิงได้ตัวนึงแล้วีสิเลาะขึ้นไปทางนี้ไปแต่ผลโคงไปทางเชียงนกคันเห็นก็สิหายิงนกเอาอบ่ทันแล้ว เชียงนกไายแหงวันเชขึ้นไปเม,มื่อวานเมื่อเืนนี่บุรด้ขึ้นจากเถือ่ออยู่แต่มองเก่าตลอดเขาบอกเมืองเขาลกกับเอเขา,ขา,ขาปลาเชียงนกนะคิดว่ามันต้องมีอะไรตรน้นกลมหายท่านเชียงนกเป่า้ำไร

เห็นแล้วมังหอยไม่ใช่มังห้นี่แบบไปตอนนั้นก็เห็นเลยไปประมาณเดือนกว่านี่ชื่เป็นมังห้นี่แหละพอเห็นนันเห็นลิงแก้มขาวเห็นลิงแก้มขาวเมื่อกี้นี่ลายเฮงอ๋อโตบางใหญ่บางใหญ่บางใหญ่ใหญ่ให่เลยคิดว่าประมาณโตละเจ็ดแปดกิโลสิบกิโลก็มีนี่กุ๊บอันนี้ สูงๆนี Please, so so ่กลม่มไห้แต่ไห่บูมีมาถ่ายบ่ทันคอสิเมนนันลิงแกมขาวหางมันงาๆตัวยิงใหญ่กระโดดทางลุงกระโดดเท่านี้จับกองชิ้ายกับถ่ายบ่ทันแลนไปเ่ลยประมาณ5่าหกตตัวใหญ่เฮงเลยอันนี้ก็มีมีนกอยู่สููงๆแล้วก็ยิ่งยากโอ้ชิด้ยิงเลยวอ Ủa nó Cái bộ hình nó vào mình thấy nó có độ Nó hay như vậy Sợ như thế này Rồi như bát nâng bát thức chậm Bưng khơi chỉ thức xìa Của mình chưa lông thân phun ืัก็ถลนดูกรโดกใหญ่ลูกระดกกควแดงแลูกระดกกที่มันหอกวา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 กนมันหาบนบนกายปืนหยากย,ากย,ากยากิงหสู้ปุดังไปุกไปปลายคนบันนี้เ้าไปต่อหาบนกกอื่นอีกตกเตาก็เสียงโอ้ยโอยโอ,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 โอโ้ยัน เมื่อเลาะมาหอก่อนแล้วก็มาเจอกุ้วงไห้มังไห้มังในหน่อยเขาเคียวนะแต่ว่ามันซุกแล้วง,งานทางนั้นเห็นนกสามซีตโตยิงมุกยิงโบได้มันบังพอบางงานนี้บรเห็นการขึ้นมาตัาวเช้าคือสีแดงย,ยู่ห้อมังไหโดกดกสังเกตบองสาเป็นมังไห์ขนาดนกบองใส ตอนนี premises, ้10:00นกําลังี stalls, the trails, the <laughs> <laughs> ่ลงไปหาบ่าวพางบนผักพุ่นแห่กลับมาหอดบนผักแล้วประมาณคือเก่าตัแต่หองตัวเดียวไปจนเมื่อยเห็นแต่ลิงกับวันมานิแมนลิงแกมแดงบแกมขาวแกมอย่างนี่แหละเห็นหลายนั่นตัวนั้นน่ะโคตรใหญ่เลยตระกูลตัวนั้นทางกยาวโตกใหญ่จักซํากับบาพางพุ่นแหละความใหญ่หั่นหมู่คอยนะหมู่จาบ่ คือกันแล้วกับเจ้านี่เป็นได้มานบ่มาซาวนี่ป้าใส่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิบ่มานใส่กับทั้งหมดซ3ลังกับเสียอีกนูก็บ่ถึกจักโตถึกจักโตเลยบ่ได้เลยเออจเป็นหยังนสัตว์บ่ออกเนาะการืนี้ก็บ่เห็นมื้อนี้บ่มานปะให้บ่พังจัดการทุกอย่างเลยกินเาก็ได้นเฒ่าเมือนะ บ่อพังเพิ่งขี่นผู้สาวแล้วแฟนเจ้าชื่ออะไรบ่พังแฟนเจ้าชื่ออะไรไม่มีแฟนบ่มีบ่มีแต่เมียบ่มีแต่หมูเออหมูหมูจลายเนาะในเพจพันปลายแต่ว่ามีคนมักเออฮาเอาไหมแล้วก็ปันไอ้อในคนหนึ่งญาติอันนี้ฮาผู้สาว เมื่อคืนนียังเลือนูหน่อยตัวหนึ่งนูถึกกับบพางถึกแต่ยามเมื่อคืนนี้ได้ถึกสามตัว ปีงก็หอกกับหนูกินขา้าวแล้วแล้วก็เมื่อบ้านเนาะ <c oughs> เมื่อบ้านแล้วก็บันนี้คันลมเสาแล้วไปนอนแคมป์สเนาะบันนี้นนหาไซเบตเซโม่แต่คันลมแบบนี้ก็น,นอนป่าดอนลงคือเกามบันนี้กินน้ำขี้มือบลาพางขี้มือบาลางบลาลางกระแซบเนอ้อง กินบดองโตบันนี้เนาะบดบดบ่บดแล้วหอกกินเพลบ้ยบอยกับบดกินนู่คอยกินกับอก่อยมันมนนะคอยมันผักปรกกับก็บผักหอยนผักบบเป็นตอนใหญ่เลยกินชองโตแล้วันนี้บ่ได้เอาอาหารเมือเลยบันนี้ระวังระวังวงถวยมันสิบินแล้ว บินาบาทนี่ยิงคักคักแจวผักกลับให้่ที่นี่บ่ามาเ <มา S 1> <ห>ด้อมาเด้อ บใบแล้วโบมานมือนีใบให้ไหมใบนะให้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 รถให้คนกินน้ำอัลซินเจ้าทินนี่เมาก็เพลาเบ่รครึ่งก็ได้ผลป่ะโยชน์ใบเป็นตอนอือตอนใหญ่เลยเนาะใบมือหนีเนาะอือมาเด้อเจ้าทินให้กินนมดุกนมกลานดุกลานให้กินกระปอให้ได้ปุ๊บปั๊บักษาคุ้มครองให้ลุงให้ลานเมื่อฮอนเฮือนเด้อบัดนี้บ่มานกับโบเป็นยังโฮมนาให้มาอีกมาเด้อพี่น้อง กินข้า,าวสารนำกันผีมือเบาพางอากาศเปลี่ยนสัตว์มาเลือกอ,อกบุหาย่หมอมันนี้ประมาณหามนา ต้องมันกว่านี้แน่นอนมอวานนี้กับมือซื้อนี่โอเคเลยมีแต่มือน,นี่กับแรงวานนี่บ่อเบึง้งๆจับมันสายจ,บจ,ะจะับจับอรู่หาแอะไรอยู่ตัวว <laughs> าใช่มาทำไร เวลากระจังเนียเวลาแคบมันเดีวผมเี่าบุญยอกอกันกึงไร,รอยู่ทาง ตามมาโจงอัดปืนด้วยเดี๋ยวคันนกหอ,อกนี่ได้ยินตะเสียงมือนี้นะหอ,อกเห็นซองโต ตัวหนึ่งมันตกใจมันเห็นลิงมันขึ้นไปาปายมันอันปอยมันเปื่อยเลยไปอยากเห็น ม,ม,ม,มาเริ่มมาเริ่มถงชามทุกขัน กินขา้าวกินน้ำเรียบร้อยเก็บเพื่องเก็บของเรียบร้อยก็จะได้เดินทางเมื่อบ้านนีบัดนี้เมื่อพักผ่อนอยู่บ้านสองสามมือเบิ่งสถานการณ์ลมกับอันแดดนี่ท้าแดดแล้วก็ลมบ่ค่อยแหงกับินอนเช่ถ้าว่ามันยังมีลมอยู่ยังเป็น,ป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 นมีอยู่บัด้อากาศบได้ใจบันใดเขากับไปหาทางบุกค,คือเก่าพอทางบุกมันก็ล่มกับ่บมีปัญหาบันใดน,นะพอได้หาได้แต่ว่าทางนํำนี่คันลมแห,หงเขาก็สชย่านนึ่งมาเด๋ยวนีอยู่ นำเขื่อนน่ะมันมีไม้ตามที่เห็นอะไรไม้มันนาเขื่อนนหลายบางทีกรลมมันถึกมันหักใส่มันตกใส่พื่อตกใส่คนก็เกิดอุบัติเหตุนั่นนี่นะแล้วก็ใส่เบ็ดใส่มองมันก็ยากปลามันบุกคึออกคันว่าอยู่บกนี่มันก็ไข่หน่อยนึงคือแบบต้องวางแผนใหม่เอาพี่น้องไอ้พี่นี่ขอจบไปเพียงสำนีก่อนอนอื่นมดขอบใจผมเองพี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบ่เฮงมาตลอดถ้าปติตามในพี่ต่อไปพี่น้องบาย